โอ้ยมนมันมดทุ่มัโน่โอ้มีเต็มหมดเลยโอเฮียนเฮยเมหนเต็มนุ่มม่ออนวแม่ เด๋ยวิธีการเอาตอนะขอกขึ้น็ได้ด่นนัดกัน่านหลวปาแล้วนี่แค่มันนึ่เรื่องมันเหรอแค่เอาเอาเรานึ้งมันเลยเนาะอืมสะอ่อนเนะ

มาเจดมซุงเลยมาเราอัดต no ่อเอ้านห้งมีสบัเครยมาไกลยไ่ยังม่อยู่อ่ะมาไก่เลยยางเขาบ้านตู ouais ้อยู 2, 3, 1, 1, ่ก็มีบ้านนั 2, ้นบด้นเนอะบัครบัครองเสีบอาหารวันหน้าอาไปรักเงี้ย บุกต่อเดี่ยวทีไปเดียวตีไปเดี่ยวเลยบุกนี่ยร